สวัสดีครับผมพุทธชาติช่วยนามนะครับ จากมูลนิธิสถาบันพลังงานทางเลือกแห่งประเทศไทยนะครับ เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ AIT R&D นะครับก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนามูลนิธิสถาบันพลังงานทางเลือกแห่งประเทศไทยนะครับ เราทำเรื่องของ EV conversion ในหัวข้อที่เป็นโปรเจกต์ชื่อว่า We Change BEV Conversion นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเราคือการให้ความรู้การให้ วิธีการนะครับ ทำงานในเรื่องของ EV conversion คือการดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับเป็นพลังงานไฟฟ้าคือการเอาเครื่องยนต์ออกนั่นเองแล้วก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะทำยังไงจึงจดทะเบียนได้นะครับ มี ประชาชนหลายท่านมาถามว่าเอ๊ะเวลาเขา conversion เนี่ยทำยังไงจึงจะจดทะเบียนได้กรมขนส่งทางบกมีกฎหมายที่จะ รับรองการจดทะเบียนยังไงนะครับเราก็จะมีเรื่องของการอบรมนะครับโดยจะมีเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งจะมีหลาย ๆ แบรนด์เข้ามาร่วม แต่ละแบรนด์เนี้ยก็จะมีระดับเจ้าของโรงงานจากต่างประเทศนะครับเข้ามาร่วมกัน ก็แชร์เทคโนโลยีซึ่งกันและกันนะครับ ในการที่เราจะ ทราบถึงโปรโตคอลทราบถึงการ connect นะฮะอย่างเช่นตอนนี้เรามีรถ โปรเจกต์แรกที่เป็นคันแรกของประเทศไทยคือรถ Royal Enfield น้ำมันนะครับใช้มอเตอร์อยู่ที่ 5 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ใช้ controller ของ Votol นะครับ EM 260แล้วก็แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะครับซึ่งมีความเร็วตั้งแต่100ถึงประมาณ 130ถึง140กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิ่งได้อยู่ประมาณ 180 กิโลเมตรนะครับซึ่งอันนี้ชาร์จอยู่ประมาณสัก4-5 ชั่วโมงนะครับก็จะแสดงว่า ตรงนี้เราสามารถที่จะจดทะเบียนได้ก็จะเป็นรถที่เป็นตัวอย่าง นะครับทำให้ คนที่ ไม่เข้าใจนะฮะเรื่องวิธีการ Royal Enfield ก็จะใส่เป็น 5 กิโลวัตต์ครับก็เป็นระบบ PMSM motor นะครับประมาณนั้น นี่คือขั้นตอนง่ายๆ ฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์ We Change BEV Conversion ของ AIT R&D ของเราเนี่ยเราก็จะ มีการ ช่วยเหลือนะครับให้ผู้ประกอบการหรือ บริษัทห้างร้านเนี่ยที่เป็นอู่ อยากจะทำต้นแบบ เราก็ ยินดีที่จะไป training แล้วก็ทำต้นแบบ ให้ความรู้แล้วก็เซ็นต้นแบบให้ฟรีหนึ่งต้นแบบนะครับทั่วประเทศในโครงการใหม่นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ วันที่ด้วย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็พยายามที่จะสร้างให้ คนไทยที่เป็นอู่ที่เป็น คนทั่วไปได้มีการประกอบอาชีพ ซึ่งตอนนี้นวัตกรรมรถยนต์ก็จะลดลง อย่างเช่น ยอดจองรถตอนนี้ก็ รถยนต์ก็ลดลงนะครับ รถไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้น ฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นช่างอะไรก็ต้องปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ ฉะนั้นก็ AIT R&D ก็มีการ ไปด้วยกันหรือว่าเติบโตไปด้วยกันกับประชาชน ก็เป็นสถาบันหนึ่งที่เป็นหลักในการให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปครับก็ยินดีนะครับเปิดรับทำต้นแบบทั่วประเทศครับขอบคุณมากครับ